เฮ้ย เฮ้ย ของแปลก ของแปลก ลูกพี่ จอด ขอข้อมูลแป๊บหนึ่งดับเครื่องผมแป๊บแป๊บ ขอสักห้านาที <laughs> ลูกพี่ดับเครื่องผมก่อนมาคือรถอะไรพี่ ถามหน่อย โอ้โหลุยดีจังเขาเรียกอะไรพี่ อธิบายให้ผมฟังหน่อย
ปั่นต้น
รถปั่นต้น
ครับ
ตะปั่นด้วย
ปั่นด้วยขุดด้วย
ขุดด้วย
ตัดขุดพร้อมตัด
ขุดพร้อมตัด
ครับ
โอ้มันเป็นใบอะไรพี่คล้ายๆโรตารี่ป่ะ
ใบ
ใบโรตารี่
โอ้ย
โรตารี่
เป็นใบใหญ่
ขมนะเนี่ย
คมต้องเจียมาด้วย
ขมนะพี่ ขม
เกียร์เกียร์เกียร์ช่วย
ครับ อ๋อเจะช่วยด้วย แต่ว่าไม่อันตรายกับคนขับ
ไม่ไม่ไม่
อืมไม่ไม่
อ่าเพราะนี่มันมันมีไอ้นี่บังอยู่
บังก็บังคอย
อันนี้บัง
นี่นะครับเขาใช้มันตอบจากไหนพี่
โรตารี่ โรตารี่
ต่อโรตารี่ข้างหลัง
อ๋อเผายอยลอตเตอรี่
ผม ย้อยโรตารี่
ก็
อ๋อ
มา
นี่นะครับ มันต่อไปงี้ก็เห็นปั่นข้างหน้า
คลื่นมันไม่ค่อยดีเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป
อืม
ได้ยินเปล่า
อ๋อนี่นะครับ มันอยู่ข้างหลัง นี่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 เดี๋ยวบางคนไม่รู้ มันเห็นปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังนึกว่า
เป็นเป็นสายพานก็ได้เป็นโซ่ก็ได้ แล้วแต่จะใช้
อ๋อครับ ก็ตัดด้วย
ตัดด้วยขุดด้วย
ขุดด้วย อืมแพงไหมพี่ <coughs> นี่นะครับเจาะ
เฉพาะตัวปั่นเนี่ยสองหมื่นกว่าบาท
เจาะลอดมา ตัวปั่นหน้าเหรอพี่
ต่อจากมันแปลงใส่ติดตั้งพร้อม
หมดเลยยกชุดอ่ะ
ยกชุด
พร้อมใส่
ทำพร้อมทั้งหมด
อ๋อ คือ คือไอ้ตัวนี้
เพิ่มเติมมันจากจากทางหลังมาเลย
จากเผาหลังเลย
จากหลัง
อืม
จากจากข้างหลังมาถึงหน้าแล้วก็ไอ้ตัวนี้ด้วยพี่
มาถึงหน้า อ่า
สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาทสองหมื่นต้นต้นๆ
อ๋อ ครับรถตัดด้วย
ตัดด้วย
ขุดด้วย
ขุดด้วย
ประหยัด
จากเวลา
ประหยัดเวลาอ๋อ
วิ่งรอบเดียว
รู้เรื่องเลย
ทำงานเสร็จทีเดียว
ครับ แล้วปกติเขาทำยังไงพี่ ถ้าเกิดเป็นคนตัดนะ
คน
มันมันมันมีที่เขาทำตัดทางหลัง ตัดก่อนแล้วขุดทีหลัง
เมื่อก่อนนี้ใช้คนตัด
อ๋อ
เมื่อก่อนสมัยก่อนใช้คน
ครับ แล้วอย่างนี้เราเราเป็นไร่หรือเป็นไงพี่
ก็เป็นไร่
ขุดพร้อมเลย
พี่เหมา
เหมาเลย
อย่าละ
เหมา
เหมาทั้งเก็บด้วยปะ
ไม่ไม่ไม่ขุดอย่างเดียว
คุณอย่างเดียวเท่าไหร่พี่อะไรเท่าไหร่
สองสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบตัดตัดพร้อมพร้อมพร้อมขุดอ่าตามนี้นะมันจะขุดมา
พร้อมตัด
<laughs> เนี่ยขุดออกมาอย่างนี้นะเสียงปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังเมื่อกี้แต่ว่าไม่อันตรายต่อคนขับนะครับ เพราะว่าก็มีไอเนี่ยเนาะพี่เนาะมันบังอยู่สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นต้นต้นๆมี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 
มีมีช่างต่อที่นี่ไหมพี่ อืมแต่อันนี้อันนี้อยู่ตรงเอ่ออะไรนะพี่ที่เนี่ยตรงเนี้ย
บอกปาก
บ่อถ้ำบ่อถ้ำตำบลบ่อถ้ำ
บ่อถ้ำบ่อถ้ำนะครับบ่อถ้ำ
ตำบลบ่อถ้ำอำเภอขานุ
อ่าเขามีอู่ต่ออยู่นะครับผมใครอยากได้แบบนี้อะเผื่อใครสนใจ จะทำตาม ก็ติดต่อ เดี๋ยวมาหาเอาเองแหละ
นะ
<laughs> ผมก็ไม่ค่อยรู้ข้อมูลนะเกี่ยวกับช่างเดี๋ยวท่านั้นก็
ติดต่อทางเพจมาได้เลย
อ่าทางเพจเพจผมมานะ
อ่า
อ่า
แล้วผมจะไปเอาข้อมูลจากตรงไหนพี่
อ้าวพี่พี่ก็พามาเลย
<laughs> มาเอานี่ใช่ไหมมาหาจุดนี้อะได้โอเคครับ
จุดนี้เลย
<laughs> นี่นะครับ ต่อเป็นใบมีดเอาไปสุดยอดครับ คนไทย
เดี๋ยวมีพาคนมาทำเดี๋ยวมีค่าน้ำมันให้
เอ๊ะ <laughs> แต่ว่ามีมีทำอยู่ที่นี่เลยนะพี่อ่าโอเคเผื่อเผื่อใครอยากโซนไหนแบบเขาอยากจะได้แบบนี้ไงพี่
มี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 
ก็เลยพามาหาช่างที่นี่ พี่ก็พาผมไปได้ โอเคได้นะครับ
เพราะมันก็จะเหมือนเราทำเองอยู่แล้วตอนเนี้ย
ครับ
คิดเองแต่ให้เขาทำตามเราคิด
อ๋อพี่เป็นคนคิดหรือเปล่า พี่
ใช่ใช่ไปดูเข้ามาแล้วก็
โอ้
ดัดแปลงจากของเขาอีกที
นี่ ก็คือ
แต่ว่าไม่จะไม่เหมือนเขาเรียกเรียกเขาทำใช้สายพานเรามาดัดแปลงใส่สเตอร์ใส่โซ่เอง
ครับ โอ้
มันจะดีกว่าสายพานสายพานมันลื่นได้
ครับ
อ่า มันยืดได้แหละ
มันยืดได้แต่นี่โซ่มันหมุนตลอด
อ่าโซ่หมุนตลอด
อืม พี่พี่มีเบอร์มีเบอร์โทรพี่ไหม
นี่นี่นี่
อ่ามาขอผมขอเบอร์โทรหน่อยพี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่ครับ
หกหกแปด
หกหกแปด
ห้าสองสามแปด
ห้าสองสามแปดนะพี่ชื่ออะไร
ช่างชาย
ช่างชาย พี่คนทำเลยนะ โอเคนะครับ ใครอยากได้แบบนี้ ติดต่อช่างชายได้นะครับ ผมสุดยอดมาก เดี๋ยวให้ เดี๋ยวรอพี่เข้ามามัน เนี่ยมันจะออกมาเป็นสภาพนี้ครับ ตัดมาแล้วก็ขูดแบบปื๊ดไปเลยเลยปริบ
ประหยัดแรงงานคน
อืม ไม่ต้องใช้แล้วหรือนะพี่เนาะทีเดียวจบเลย
ใช่ บางบางคนที่เขาทำใส่ข้างหลังก็มีแต่เขาจะวิ่งปั่นก่อน
อ๋อ ครับ
อ่า
ถอยหลังปั่นก่อนแล้วขุดทีหลังแต่มันก็จะแพงกว่าเรา
ครับ
เขาวิ่งสองรอบ
อืม
ครับ
อ่า
เพราะเขาถ้าเขาขุดอย่างเดียวเขาไล่ร้อยห้าสิบเราขุดด้วย
แต่นี่เรา
ปั่นด้วย เอาเขาแค่ร้อยเดียวค่าปั่น
ครับ
ครับ
แต่ค่าขุดจะเท่ากัน
ครับ
ค่าขุดเท่ากัน แต่ค่าปั่นมันจะแพงกว่า เพราะเขาปั่นก่อนแล้วต้องขุดทีหลัง
ครับ
ครับ
รถรถก็ใส่ได้ทุกรุ่นพี่
ทุกรุ่น
ทุกรุ่น รถใหญ่รถเล็กได้หมดเลย
ได้หมด
อยู่ที่ว่าเครื่องถึงไม่ถึง
อ่า
โอ้โหสุดยอด
ใส่ได้ยันฟอร์ดอะ
แม่ฟอร์ดยังใส่ได้นะครับ
ได้ฟอร์ดใส่ได้
มันคมนะใบมันคมด้วยสุดยอด ไม่กระดะเลยนะ เสียงโบ๊ะโบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ
แล้วแล้วเขาอยู่ไหนอะใครอะผู้ใหญ่อะ จะไปลงผู้ใหญ่ลงไหน
ไปเลยพี่ เสร็จแล้ว
ไม่รู้เลย
เดี๋ยวรอพี่สโลว์
ใหญ่เถอะ
ถูกป่ะตรงนี้ถูกแล้วนี่ไปแล้วนะครับฟึบโอ้ยเฮ้ยผิดทาง ขุดด้วยตัดด้วยนะครับผม คนขับสบายเลยอ่ะ
ก็สบาย
คนขุดก็สบาย คนเข็นก็สบาย
เก็บง่าย
เก็บง่ายว่ามันขึ้นมาเป็นหัวหัวๆเลยนะครับ
ขนาดหญ้ารกๆนะหญ้าของรกๆมันปั่นเกนเลยนะ
เนี่ย เนี่ย ขึ้นมาแบบนี้นะครับผม นี่
นี่เขาตัดคอกำลังหิ้วเลย
มันอยู่ที่เราอะมันอยู่ที่เราจะเอาสูงเอาต่ำเพราะเรายกได้มันใส่ตัวผันดันไง้
โอ
อ่าเนี่ย
ครับ
ตัดคอกำลังหิ้ว
อ่า
อืม พอดีเลย
พอเห็นตรงไหนที่มันมันสูงหน่อยเราก็ปลดลง
โอ้ครับ
เราปรับลงได้ปรับขึ้นได้ไง
อยู่อยู่ที่เราโยกไฮดรอลิกป่ะพี่
อ่า มันมันมันใส่ก็ตัวผันดันไง
โอ้ครับครับ
เราไม่ตั้งแท่นตายตัวเราตั้งกับผันดันเลย
ครับเดี๋ยวรอพี่เขาย้อนมาดูอีกทีนึงชัด
นี่กี่ไร่เนี่ยพี่เนี่ย
แปลงนี้มันสิบเจ็ดไร่นู่นมัน
ๆนี่นะครับ มาแล้ว ทางหน้าก็ทำหน้าที่ตัดนะครับทางหลังก็ขุดไปด้วย ไหวเลยนะครับแบบนี้ เขาบอกว่าอย่ายืนใกล้นะครับ อันตรายมากเพราะว่าเศษต้นมันกระเด็นนะครับผมนี่มาบุ้งบังบุ้งบังบุ้งบังโอ้โหถ่ายใกล้ให้ดูไม่ได้นะครับ ไปนี่ อ่ะก็โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณนะครับ ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ